เรื่องของขึ้นราคาครับ ของขึ้นราคากับลูกค้าหาย ต้นทางที่เราไปเอาของนี่ ถ้าของดีเด้ ถ้าของเขาดี เวลามันสิขึ้นราคานี่มันสิบอกว่าบ่มีของ ประจำเลยที่ผมโดนมานี่ เจอประจำ สี่ห้าปีหกปีนี่ แต่ต้องเป็นของที่ดีที่ลูกค้า ที่เรามาขายแล้วลูกค้าติด แบบ เอาไปขายจั่งใดลูกค้าก็ซื้อ ถ้าของดีแบบเนี้ย ถ้าต้นทางขึ้นราคาแล้วเราปรับขึ้นราคาตามเขา นิดเดียวนี่ หายลูกค้าเราหายเบิด ได้ไปหาใหม่ ผมหาไว้หลายๆนี่ ปรับราคาขึ้น ว่าเราไปขายแพงอีก ทั้งๆที่บ่รู้ว่าต้นทาง ต้นทางมันหัวดี หัวดีขนาด ต้นทางนี่สำคัญเลย สถานการณ์ปกติ บ่ได้มีหยังเปลี่ยนแปลงหลายภายผ่านไปเดือนหนึ่งสองเดือน จะ คือ มันบ่ได้มีผลอิหยังกับเศรษฐกิจอิหยัง คักปานใดอะ แต่ว่า เตรียมสิขึ้นราคาเราอย่างเดียว อันใดของที่เราขายดี โดยเฉพาะของขายดีเด้อ อันใดของขายดีที่เอามาขายดีดีอะ ที่เราสั่งดู๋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  แล้วเป็นของดีแล้วลูกค้าติดเนี่ย มันเป็น ผมว่ามันเป็น เป็น เคล็ดลับอันหนึ่งล่ะ ที่เขาสิ กดราคาเรา สิบอกเลย เขาสิบอกเราเลยว่าของบ่มี ของขาด เพื่อที่จะขยับราคา พอเราสั่งรอบหน้า ของยังไม่มีนะคะ ของหมด ของขาดนู่นนี่นั่นล่ะ ผ่านไปอีก เขาก็ถามทุกรอบทุกรอบเนาะ ถามทุกรอบ ผ่านไปเดือนสองเดือน เขา เขาก็สิบอกว่าของมีอยู่ แต่ราคาปรับขึ้นนะ เท่านั้นเท่านี้ เท่านี้เอาไหม พู้นแหล้ว ตลอดเลย ห้าหกปีมานี่ โดนของขึ้นราคานี่ ไอ้เรื่องนี้มันเป็น กลยุทธ์เด้ สำหรับพวกที่ อยากขึ้นราคามันเถาะ เราก็ต้องเอาแหล้วเนาะ เพราะว่ามันของขายดีเนาะ ของขายดีลูกค้าติด บ่เอาได้จั่งใด ลูกค้าติดของขายดี ของดีกินแซ่บลูกค้าก็ถามหา แต่เตรียมขึ้นราคาเรา เราก็จำเป็นต้องเอา ขึ้นอย่างเดียวมีแต่สิขึ้น แต่เราเอามาเถี่ย ปัญหา ถึงมันขายดีแต่ว่ามัน มันเฮ็ดให้ลูกค้าหายเดะครับ ขายดีก็จริงอยู่ล่ะ บางเทื่อลูกค้าเขายังยอมรับบ่ได้นะ เฮ้ย บักนี้ เมื่อกี้มันคือมาขายในราคานี้ ส่งในราคานี้มันแป๊บเดียวมึงเห็นมันขายดีมึงปรับขึ้นแล้วติ จริงๆมันต้นทางน่ะมันหัวดีต้นทางอะ มันรู้ว่าของที่เราขายดีอะมันปรับขึ้น มันเป็นจั่งซี้ล่ะ ขายดีแหน่บ่ได้ เตรียมขึ้นราคาเลย บางร้านอยากหัวคัก สั่งรอบสองรอบ รอบหน้าขึ้นราคาแล้วขึ้นโดยที่บ่บอกบ่แจ้งบ่กล่าวอิหยังเราเลย ขึ้นราคาเราสิมาขึ้นราคากับลูกค้าทางพี่ได้จั่งใดมันสิขึ้นได้ไวปานนั้น ขึ้นไปลูกค้าก็หาย ลูกค้าเสียเบิด มันมีแบบนี้แหล้วเนาะ ในวงการนี้ ก็เป็นประสบการณ์ถือว่าได้เรียนรู้ เรียนรู้กันไปแหล้ว แต่สุดท้ายแล้ว ของถ้ามันดีจริงน่ะมันขายได้อยู่เดะครับ ขายได้คือเก่าล่ะ จั่งใดมันก็ขายได้ ถึงปรับราคาขึ้นแป๊บเดียว ผ่านไปจักครึ่งปีอะ บ่ครึ่งปีก็สามเดือนลูกค้ามันก็ยอมรับได้คือเก่าเดะ แต่ต้องเป็นของดีจริงเดะ ถ้าเป็นของขี้ร้าย ของบ่ดี กินบ่แซ่บ จั่งปลาหมึกกินบ่แซ่บ ปลาแห้งกินบ่แซ่บนี่ ปรับขึ้นราคาทีเดียวล่ะ อาดลาดลูกค้า หนีบ่มาสนใจเลย แต่ถ้าของดีขึ้นราคาลูกค้าหายก็มีก็มีอยู่ แต่เขาก็กลับมาซื้อคือเก่า ก็สิมีหายไปบ้าง แต่สุดท้ายก็ลูกค้าที่เคยกินก็กลับมาซื้อคือเก่า แต่ใหม่ใหม่มันก็ยอมรับบ่ได้ นี่แหละครับเรื่องต้นทางที่ส่งที่เราไปเอาของต้นทางที่ผลิตวัตถุดิบนี่ ถ้าปรับขึ้นราคานี่มันสิยาก ยากเราคือเรามาขึ้นราคาทันทีบ่ได้ บ่ได้เราต้องหาลูกค้าใหม่ลูกค้าเราก็หลุดไป อันนี้ก็เป็นความรู้ความรู้เด้อครับ ความรู้เล็กๆน้อยๆของราคาต้นทางถ้าปรับขึ้นนี่เราสิมาปรับขึ้นกับลูกค้าทันทีบ่ได้ เกิดปัญหาอีกลูกค้าหาย